อต้อนรับสู่ช่องอู๋จุนออฟ
ไอ้ยอสยอผมขอต้อนรับสู่ช่องคิวเดโอ วันนี้นะครับผมพี่อู๋ก็มีโอกาสไปหาน้องซิมนะครับผมแล้วก็มีเบสกับตงๆมาแจมด้วยโคตรฟิน ไปหาน้องซิมกัน
คือ PCO dot อันนี้คือเป็นกิ่งเหรอ
เออ
ฮะอันนี้คือกิ่งบ้านเขานะครับเพื่อนๆนะ
แต่ไม่ดัง
เดี๋ยวนั่นนะเป็นนั่นนะมันไม่ดัง เนี่ยแล้วบ้านเขาแหละ
แล้วเขาไม่ปิดประตูไว้เหรอเฮ้ยไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้
สักคู่หนึ่งสีดำ
ฮัลโหลครับอ้าว
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。
เจอกันครั้งแรกเฮ้ยครั้งที่สองเคยเจอกันผ่านๆอยู่ที่งานโลก
อ้าวใช่ใช่ใช่อุ้ย เฮ้ยเราเคยเจอกันแล้วผมชอบดูหมาพี่มากเลยกังฟูหมาสบารัน
อารัสกัน
สบารันใช่ไหม
เฮ้ย
ได้
อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ย
ชิวๆล่าสุดก็ไปกับพี่นิกกี้พี่เหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่ามันก็
โอ้
ยังไม่สุด
ยเดี๋ยว
ยังไม่สุดนะน้องๆ
วันนี้มานอนบ้านซิมจะพาไปดูห้องนอนก่อนได้ไหมก่อนไปอาบน้ำ
ได้ได้ พี่เป็นแขกเนาะผมจะให้พี่นอนห้องนอนผมจะนอนตรงนี้ก็ได้หรือว่านอน
ครับ
อ๋อ
ห้องนู้นก็ได้ เอาจริงนอนจริงหรือนอนปลอม
นอนจริง
นอนจริงเหรอนอนจริงใช่ไหม
นอนจริง
ได้นั้นเดี๋ยวไปดูกันก่อน
ได้
เนี่ย
พี่เมย์เตรียมของให้ ซิมหน่อยนะ
ขาดขาดเกินเกินมาลองกองแกงอะไรของเธอเนี่ยฮะ
บ้านพี่
อ้าวโคตรสวย
โอ
เก็บพอร์ตกันเก็บพอร์ตกัน้
พี่น้องซิมเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วซิมอ่ะ
แต่ถ้ามีคาบอะไรอย่างเนี้ยก็เป็นคาบของผมนะพี่คาบน้ำว่าผมเองพี่ แต่ผมไม่ค่อยทำให้การเรียนเตียงหรอกนานๆทีจะแบบมันแบบพุ่งมาการเรียนเตียงแต่ว่าปกติมันก็อยู่ในมือผมแหละ ประมาณนั้นก็นอนได้พี่สบายสบายหอมหอม
เออ
เฮี้ยจริง ช่องนี้ไม่เฮี้ยจริง ไอผมนอนกับพี่ได้นอนด้วยกันได้
ได้วันนี้
สายเดียวกันก็นอนชิวๆไม่ต้องรีบกลับนะวันนี้ก็นอนถึงเช้าเลยนะเดี๋ยวผมสั่งอาหารเช้าให้เอากลับบ้านใส่เลยใส่เลยอ่ะ
ได้ นั่นน่ะ
ใส่เลย
ครับ
โอเคเทโอป้าคิโต้
ใช่ไหมโอ้ได้สีม่วงด้วย
คู่ละเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อไม่ต้องซื้อแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว
แจกเอา 500แจกละ
แจกเอาแจกเอา แจกหมดตอนนี้ไม่เหลือเลย
อ๋อ ดราม่า
แจกอย่างเดียวกูแจกอย่างเดียวตอนนี้กูแจกกูขอโทษกูแจกกูขอโทษจริงๆขอโทษกูแจกจริงแจกแล้ว
ขอโทษได้ไหมล่ะ ไม่ไปอาบน้ำกัน
ไปกันไปกัน
ได้เลย
เหี้ยจริงว่าตั้งแต่กูเกิดไม่เคยมีช่องไหนที่แบบมาแล้วขวามน้ำกับกูนะเว้ยทุกคนอะไรเป็นเนี่ย
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ไอ้เหี้ย
ไปเลยน้องชายอาบน้ำกัน
จะบอกกูบ้านี่มึงบอกในช่องนี้บ้าสุดอุ้ยพี่นี่นมใหญ่นะเนี่ยอุ้ยอันนี้ใครดูดมาเนี่ยตัวไหนดูดเนี่ย
ขวนอันนี้ขวนตัวเองมันเล็บยาว
เชี่ยชอบ hardcore
อันนี้เฉย เนื้อ
อะไรอะไร
คุณนี่ดีนะเขาขัดหลังให้แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปอ่านหลังให้ออกไป
ผมเพิ่งขัดเอง
เอ้ยเดี๋ยวอ่านหลังให้อ่อนเร็ว
ไอ้คนนะอย่ามายุ่งกับฉันนะ
นิดนึง
อ่ะให้ทำยังไง
ก็ถอด
ถอดอะไร
ถอดกางเกง
ถอดไม่ได้ถอดจริงเหรอ
ใช่
แล้วก็ถูหลังกันอย่างเงี้ยเล่นกันจริงๆนี่เล่นต้องเล่นด้วย
เฮ้ยไม่ได้
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเล่นหัวผู้ชายนะพี่
อันนี้ ไม่ได้อาบน้ำมาขัดหลังให้เนี่ยสบายสบายหลังเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะคิว
ไอ้สัสกูอยากกลับบ้าน ไม่ได้บ้านกู
สบู่
แล้วกูก็โยนมาให้เขา
นี่สบู่วันนี้
เอาสบู่ล้างมือมาถูหลังกูด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอว้าว
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ไอ้เหี้ย พี่โอ๋เอาจริงวะรู้สึกดีนะเว้ย
รู้สึกดีอ่ะ
รู้สึกดีแต่ไม่อยากรู้สึกดีเก็ตป่ะร่างกายรู้สึกดีแต่สมองกูห้ามกูห้ามมาก
เธอเป็นแมวเหรอ
เอาประมาณนี้
ฉันเป็นเป็ดนะ ฉันเป็นเป็ดนะเธอเคยดูดเป็ดไหม
ไปเถอะ
เธอจะไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ จนมุมแล้วนะไอ้หนูมอบตัวซะเถอะ นี่คือประกาศที่เราจะแบบว่าเชื่อมความสัมพันธ์นะครับกับ QT นะครับแดงฉานนะครับเพื่อนๆนะเปรียบเสมือนความรักที่เพ่งบานด้วยดูที่หางนี่แล้วดูมีโซขอกินหน่อยครับขอกินหน่อยจะเอาให้ได้เลยเอาปลาเหรอลูกปลาไหมอุ้ย
จะเอาให้ได้เลยนั้นน่ะ
สายตาเพชรฆาตจังวะนอนด้วยกันไหมครับนอนนะสบายอะไม่มีขี้ตาไม่มีใครแคะให้เหรอลูก
อันนี้พูดเหมือนน้องฟอง
เออฟางถ้าแบบป๊าไม่แพ้ขนแมวป๊าก็จะไปเล่นนอนด้วยอยู่ลูกน่ารักจังวะ โซ อะจุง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 โทรหาเบสดีกว่าอ้ำ
ยังคะพี่เมย์
อยู่บ้านซิมแล้วน้องเบสมาหาตอนไหน
เนี่ยเดี๋ยวเบสกำลังออกไปไม่น่าจะถึงประมาณ4 ทุ่มนิดๆนะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
โหคู่จิ้นหนูเจอกันไม่ได้หนูต้องไป
อยู่กับ คุณจิ้นเหรออ๋อนี่คืออยู่กับตรงๆว่า
อยู่
เอ้ยเอาตรงๆมาด้วยตรงๆมาด้วยคุณจะเลือกใคร
โอ้โห เบสคิดหนักเลย
ได้เดี๋ยวเจอ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเจอกันนะ
ได้เลยครึ่งชั่วโมงเจอกันครับขับดีๆเด้อ เดี๋ยวตรงๆก็จะมานะครับผมอ้าวเฮ้ยแต่ผมรู้จักตรงๆผมรู้จักตรงๆก่อนจะรู้จักซิมอีกว้าวเฮ้ยอันนี้ตอนที่ผมเจอกับซิมครั้งแรกมีลายเซ็นผมอยู่ด้วยดูหลายๆช่องเลยมีหมดเลยมีเก๋ไก่มีอะไรเต็มเลยมีกิจไงเนี่ยนี่
อูจุน
อูจุนครับผมโอ้มีอะไรอ่านไม่ออกนะครับเยอะไปหมดเลยแล้วเขาได้รางวัลแบบ award กันเยอะมากเลยนะถามว่าช่องเราเคยได้ไหมแม่งไม่เคยได้เขาเลยตัวปลาเขาอะ
เฮ้ย
โซฟาเขานุ่มว่ะโซฟาเราโคตรแข็งเลยนะนี่
อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องอัดเสียงเขาที่แบบเขาแบบวันเกตื้นเกาหลีซารังเฮเล โซมากิโต
ว้า
คือพี่เพิ่งเจอซิมไงอยากแบบว่าสนิทกัน
เอาสนิทกันแล้วพี่ถูหลังให้ผมแล้วจะสนิทอะไรอีก
ยังไม่สนิทมันเป็นความแบบผูกพันมันต้องมีของพันธสัญญาด้วยนะนี่อยากจะให้
น้ำเปล่าเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวมันกิน เนี่ยดูมันมองแล้วเนี่ย
เขาเอ็นดูน้องเขาอยากจะดูแล
โอ้ย โอ้ยทำไมสวยมากเลยอ่ะ
ตั้งโชว์ไว้ เฮ้ยมันดู มันค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวมันก็ฉลาด
จริงเหรอฝึกยังไงวะโอ้ยกูเลี้ยงทำไมพี่
เห็นป้าก็นึกถึงพี่ไง
ไม่มันสวยนะมันสวยจริง
พยายามมองมันเป็นแมวอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
อันนี้ที่เขาบอกเอาไปแข่งกันอะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
ใช่
เอาไปลงแข่งดิ
สู้ใครไม่ได้หรอกมันตัวละ10 บาท ของที่มันอยากจะให้มันก็แบบ
ไม่ได้ทุกคนเอาสัตว์ไปแข่งกันไม่ดีไม่ดีไก่ชนอะไรก็ไม่ดี
ไม่ดี
ตี
ดีกว่า อ่ะโอเค ไอ้แต่ว่าของอย่างนี้
10 บาทจริงเหรอไม่ทำไมมันสวยจังวะ
พูดจริงเดี๋ยวนี้มันแบบว่าเพาะพันธุ์กันเยอะไง
10 บาทไม่ซื้อมาสัก10 ตัววะ
เดี๋ยวมันจะลำบากแค่ตัวเดียวก็ทำใจลำบากแล้ว
โอ้ยก็แค่หยอดอาหารวันละครั้งแค่นั้น
ตอนนี้ไม่มีอาหาร
อูจุนค่อนข้างงงนะกูซื้อของมา10 บาท
โล
อูจุนเนี่ย
โล50น้ำเปล่าที่ซื้อเป็นขวดอีก10 บาท
โอเคแค่ยังช่วยอยู่อ๋อนึกว่าทั้งเซ็ต10 บาทอะไรอย่างนี้
นี่คือ อันนั้นอันนั้นอันนั้น เมม
นี่มันของจริงมากนะทุกคน
อย่าบอกซิมนะ
อย่าบอกซิมเหรอได้เลยผมไม่บอกผมไม่บอก
ของ
ช่วยอย่าบอกซิมนะเว้ย
อย่าบอกนะเว้ย
ไอ้ตรงนั้นละบันเทิงนะ เนี่ยอันนี้อ่านมีตัวอยู่ข้าง
จริงเหรอ
จริงเหรอ
กินจริงดิ จริง
นายบอกมา4 ทุ่มนายบอกว่ามันมา4 ทุ่ม
จอดรถแล้ว เราวุ่นวายนะวุ่นวาย ไม่เก่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราใส่แล้วเราใส่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใส่ได้
แป๊บนึงต้องเป็นฝ้า
เอาว่าไงน้องเบสสบายดีไหมทำไมมาสายเหนื่อยไหมครับ
โอ้ยคิดถึงจังเลยคู่จิ้น
โอ้จะมาได้โอ้ทำไมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอ้
เอาว่าไงโค้งโค้ง
นี่คือรวมตัวทำอะไรกันครับ
กูไม่รู้เอาจริงว่าตั้งแต่กูถ่ายมากูไม่เคยเห็นมึงถ่ายแบบโอ้นัด4 ทุ่มตอนนี้เที่ยงคืน กูจะตายเที่ยงคืน
มึงเดี๋ยวนี้กูงานเยอะกูดราม่าเยอะไงเพราะมึง
ไม่ใช่เพราะกูมึงอย่าอ้างกูได้แล้ว
เมื่อกี้ก็โดน
โอ๊ยมือกูโดนหมากัดอีจิม
เฮ้ยมึงชอบขึ้นเสียงดูแลแฟนหน่อยเนี่ยเขาชอบขึ้นเสียง
เบส
เบสฟังบ้างเนี่ยขึ้นเสียงตลอด
โอ๊ยพี่เมย์
แม่บอกง่วงนอน
ดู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 
พี่เมย์บอกเฮ้ยทำไมเบสไม่มา เดี๋ยวมึงก็ไปออกสื่อว่าเฮ้ยทุกคนครับผมเลิกกับตรงๆเพราะว่าผมจะนอนกับ
ตีคิวเทโอป้าอีกแล้วอ่ะ
คิวเทโอป้าจะนอนกับผมอะไรอย่างเนี้ย
แล้วทัวร์ลงที่ใคร
ทัวร์ลงที่กูอีกแล้วกูทำอะไร
ไม่กูมี passion เดี๋ยวไม่สายตากูเลยเวลามองพี่อู๋จุน
สายตามึงเหรอ
อุ้ย
พี่อู๋ไม่งอนเบสใช่ป่ะ
ไม่งอนนะครับพี่ให้เบสไปเจอคนที่ดีกว่าพี่ก็ดีใจแต่ว่าประเด็นคือเบสไม่ได้เจอคนดีกว่าพี่ไง อันนี้ไปถ่ายรายการกันมาสองคนเลยเหรอ
ไม่ผมคนเดียว
อ้าวเฝ้าโอ้โหก็เลยมา
ไปเฝ้า น่ารักเนาะไปเฝ้า
เราให้เราน่ารักมากเลยเราให้เรานั่งรอ
เฮ้ยแต่ทำไมตอนเราไปถ่ายอะไรอย่างนี้เบนไม่เคยมาเฝ้าเลยอ่ะ
ไม่มีถาม
เบ
เคยเฝ้าพี่ไหมเคยเฝ้า
ไม่มี
ก็เฝ้าพี่อู๋ไงตอนพี่อู๋ถ่ายคลิปอะที่
พี่ไหม
อ๋อ
ขอนแก่นเบก็เฝ้า
ไม่งอนไม่กัน
ดีกันดีกันดีกัน
ดีกัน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 
ดีกัน เจ๊เราไม่งอนกัน
แล้วเราจะไม่กินข้าวเหรอสรุป
ไม่เป็นไรหนูกินมาแล้วในรถ
มึงกินแล้วเหรอ
เออ
ในมึงหิวไงให้กูสั่งไง
ก็หิวไงก็นี่จะถ่ายก่อนแล้วค่อยกินได้ป่ะแล้วทำไมอ่ะก็กูอยากถ่ายก่อนแล้วค่อยกินอ่ะแล้วมันจะทำไมอ่ะ
แล้วมึงจะ โอ้ยเบสเสียงดังคนก็ด่ามึงว่ามึงขี้โวยวายเนี่ย
เอ๊ะซิม
พอใจยัง
กินข้าวกับใครอร่อยที่สุด
กินข้าวใครอร่อยที่สุด
กินข้าวใครอร่อยที่สุด
อุ้ยพี่อู๋ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเลยนะ
พี่อู
กินข้าวใครอร่อยที่สุดแบบ
๋
เอ้ยกูขอนั่งตรงกลาง
ไม่กลับ
มึงออกไปมึงออกไปถ่ายกัน3 คนพอเบสมึงเตรียม4 ทุ่มมึงมาเที่ยงคืน
เสร็จตีหนึ่ง
เคยถ่าย YouTube ดึกสุดกี่ทุ่ม
มันที่นี่แหละดึก
บอกแล้ววันนี้ดึกสุด
เฮ้ยไม่ใช่
วันนี้ดึกสุดแล้ว
ไอ้วันนั้นไงตีหนึ่งอ่ะอีควายที่เราถ่ายด้วยกัน3
วันไหน
อัน
ด่ากูอีควายเนี่ยมันก็ด่ากูอีควายอีควายอีควายเนี่ยกูจะกินหญ้าแล้วกูอยากแดกหญ้าหรอแม็กไม่กินแล้วกูจะแดกหญ้ามือกูเป็นควายโด
เจ๊
เฮ้ยจริงๆเอาจริงปะตรงๆก็ดาราพี่ก็ดาราเบสก็ดาราเฮ้ยกูไม่ใช่ดาราอยู่คนเดียว ขอเป็นเขาอยากเป็นดารา
ป้อนเหรอ
พี่ไม่เป็นดาราพี่เป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ย
เอาไปกินอร่อยป้า
เฮ้ยบังกล้องทำไมวะ
ไม่บังตรงๆอยู่
เป็นช็อตเนี้ยกำลังออกข่าวเลยหน้าหนึ่ง
มองจอด้วยเหรอ
หน้าหนึ่งใช่ไหม
เออเนาะ
เบสนอกใจตรงๆคบซ้อนอีกแล้ว หายแล้ว
แล้วเบสก็จะออกมาสัมภาษณ์ว่าหนูเลิกกับ
ต้องออกตรงๆไปแล้ว
เพราะหนูเพราะพี่อูจนมาป้อนน้องเกดกับหนูนะ
อ่ะถ้าเลิกแบบเขามีคนถามเยอะเลยทำไมพี่อู๋จุนไม่จีบน้องเบสอ่ะไม่
พันเลย อันนี้ ไม่อยากคบซ้อนรู้เป็นคบซ้อนเราเลย
ไม่มัน พี่ก็แค่ไม่อยากจีบแค่นั้นเอง
นะพี่ก็ไม่อยากจีบ
ทำไมพี่อู๋จุนไม่จีบน้องเบสอ่ะ
เพราะเบสไม่สวยเอ้ยไม่ใช่
เอ้ย
ดีกับพี่เกินไปไง
ก็รออยู่นะ
ใช่
แต่
ตอนนี้ข่าวมันออกอยู่นะคลิปเนี้ยมันมาเลยพี่หนุ่มกรรชัยกำลังเรียกเราไปสัมภาษณ์แล้วอ่ะ
มัน เชี่ย จริงๆคนที่แบบว่าผ่านผู้ชายมันน้อยมากแค่ไม่มีด้วยซ้ำมึงมีแฟนคนเดียวเอง
ดีกันนะ
ก็คนเดียวจริงปะวะ
อ้าวมึงมีกี่คน
กูเหรอ
ตีกะหรี่ประมาณ
โอ้โห
มึงจะพูดโอ้ยเบสโอเคได้ทุกคนนะครับก็อ้
ได
ยากจะบอกว่าเบสนะครับทุกคนก็
ขอโทษ
เอาจริงๆปะผู้ชายทุกคนเคยประสบการณ์เว้ย
ตีกะหรี่นะ
อะก็ถามดิเคยมีไหม
เอาจริงๆไม่เคย
นี่เห็นไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่เคย
พี่อู๋น่ารักที่สุดแล้ว
อันนี้พูดจริงกูไม่เคยจริงๆแบบสาบาน
นกเย็นหลุดออกมาจากปากแล้วนี่สรุปว่าตัดออกให้หมดไอ้เหี้ยเบสมึงจะพูดมึงนะไอ้กูขอถ่ายรูปมึงแป๊บนึงได้ไหมวะ
ทำไม
อะ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนกูไม่เชื่อว่านางฟ้ามีจริงหรอก กูรู้ละ
หรือว่า
ทำไมมึงไม่ชอบเสื้อที่แบบว่าเปิดหลัง
ทำไม
มีรอยปีกที่ตัดออกไป กูล้อเล่นครับพี่ตรงๆล้อเล่นครับ
คนตัด
มันจะอ่ะมานั่งไอ้เบนนั่งกินไปด้วยกินไปด้วยเล่นไปด้วย
เดี๋ยวเขาไปถ่าย
ไม่หิว
คลิปซิมกันนะ
พี่ อูหนูยังไม่อิ่มเลยหนูอยากกินอันนี้อีก
ได้เลย
นี่นี่เนี่ย
บังไว้บังไว้บังไว้ซิมบังไว้
กูพูดดังแค่ไหนก็ไม่มีใครสนใจกูเลยแล้วเลยก็ผมก็อาจจะใส่กับผมเดียวปัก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 กูเริ่มรายการก็ยังไม่มีใครสนใจกูอยู่เลยปัก
ก่อนก่อนเดี๋ยวถ่ายรายการเดี๋ยวดูช่องซิมครับ ป้าเดี๋ยวเราก็แบบว่าไปเล่นกันมันดึกแล้วนะครับผมเดี๋ยว
วันนี้นอนบ้านผมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อน
ซิมยืมเสื้อใส่หน่อยดิไม่ได้เอาเสื้อ
ได้ได้เสื้อเต็มตู้เลยเอาได้เลย
แล้วเดี๋ยวคลิปนี้มันนานมากแล้วนะครับยังไงก็ไปติดตามคลิปเอาปะ
ปะปะปะ
กับเบส
คำสิงค่ะ
แล้วไอจี
โอ้จุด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 
ไอจีพวกเราทั้งหมดเลยตรงๆ แล้วก็เบสสีคิวเทโอป้านะครับผมนะ
ก็จะจบคลิปแล้วนะคะ เตียงนอนซิมไม่ได้มีเปื้อนอะไรค่ะ
พี่เบนมึงขยี้อีกแล้วถ้ามึงจะทำขนาดนี้มึงเอาอย่างนี้เลย
โอ้โหใหญ่มาก
ชอบมันชอบแบบเปิดแล้วมันเห็นชัดๆอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ก็ของญี่ปุ่นน่ะยิ่งดีเลย มันชอบ
มึงก็บอกตรงๆดิกูนอนดูชักว่าวแม่งบาปเลยไม่เป็นไรผมยอมรับว่าผมชักว่าวครับ
มันก็ชักกันทุกคนอะผมก็ชัก
เออพี่ชักไหม
ฮะ
พี่ชักไหม
ชักดาบ
ชักดาบชักว่าวไหม
ใส่เงียบๆอยู่ทำไมวะ
เขายังเป็นนักแสดงอยู่เราออกมาแล้ว
เอานักแสดงไม่ชักว่าวพวกเราชักว่าวมือข้างนี้ผมชักว่าว
ผมก็ชักว่าว
โอเคโอเคจับไมค์ไม่รังเกียจไม่รังเกียจ
อันนี้มันเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันเป็นกระแสมากเลยอ่ะ
กระแสมากตอนนี้คนกรุงเทพเล่นกันเยอะมากพี่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดไหม
ไม่เคย
โอ้ยเหี้ย
อะไรก็ไม่เคย
อู้เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอุ้ยเล่นได้เล่นได้
โอ้มันจะแบบเซิร์ฟมันจะบิดมันจะบิดเว้ย
เฮ้ยพี่ไม่เคยเล่นจริงเหรอ
ไม่เคย
ทำไมเล่นได้อะ
บิดหน้ากับบิดหลัง
โอ้ยเอวดีนะเราอ่ะ
ธรรมดาธรรมดาสิบ
เอวแปดสูบเลยนะเมื่อกี้
แล้วขอรอบหนึ่ง
โอ้ยเท่เท่เฮ้ยทำไมเก่งวะ
เชี่ยครั้งที่สอง
ผมไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยก็คือมันก็แค่บิดซ้ายบิดขวาใช่ป่ะบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ทิ้งน้ำหนักเอ็นหน้าเอ็นหลังแต่ balance เนี่ย
เฮียพี่แม่งทิ้งกำลังใจคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตมากเลย
เฮ้ยครั้งแรกจริง
แม่งยูเทิร์นเป็นด้วยแล้วสองครั้งท้ายแล้วอุ้ยเชี่ยทำไมเก่งจังวะ
ตายแล้ว
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ดูช่อง HI-END ทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ